อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบ อพยพบทที่สิบสอง สิบสาม และมัทธิวบทที่สิบหก ประจำวันที่ยี่สิบห้ามกราคม เรามาเริ่มกันที่อพยพบทที่สิบสองครับ พิธีปัสกาครั้งแรก พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสอาโรนในแผ่นดินอียิปต์ว่าให้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นสำหรับพวกเจ้า ให้เป็นเดือนแรกในปีสำหรับพวกเจ้า จงสั่ง จงสั่งชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นว่าในวันที่สิบเดือนนี้ ให้แต่ละคนเตรียมลูกแกะตัวหนึ่งให้ตนเองตามสกุลบ้านละบ้านละหนึ่งตัว ถ้าครอบครัวไหนมีน้อย กินลูกแกะตัวหนึ่งไม่หมด ให้ ก็ให้รวมไว้กับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง เตรียมลูกแกะตัวหนึ่งแล้วไปแบ่งลูกแกะจาก นั้นตามจำนวนที่จะกินได้ ลูกแกะ ของเจ้าต้องปราศจากตำหนิเป็น เป็นตัวผู้อายุหนึ่งปี เจ้าจงเอามาจากฝูงแกะหรือฝูงแพะ จงเก็บไว้ให้ดีถึงวันที่สิบสี่เดือนนี้แล้วในเย็นวันนั้น ให้ที่ประชุมของผู้ชุมนุมอิสราเอลทั้งหมดฆ่าลูกแกะนั้น แล้วเอาเลือดทาที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้าง ทั้งสองข้างของบ้านที่พวกเจ้าเลี้ยงกันได้ด้วย ในคืนวันนั้นให้พวกเขากินเนื้อปิ้งกับขนมปังไร้เชื้อและผักรสขม อย่ากินเนื้อที่ยังดิบหรือเนื้อต้มเลย แต่จงปิ้งทั้งหัวและขาและเครื่องในด้วย จงกินให้หมดห้ามมีเศษเหลือจนถึงเวลาเช้า แต่ถ้ายังมีเศษเหลือถึงเวลาเช้าก็ให้เผาเสีย เจ้าจงเลี้ยงกันดังนี้คือให้คาดเอว สวมรองเท้าและถือไม้เท้าไว้ในมือ และรีบกินโดยเร็ว การเลี้ยงนี้เป็นปัสกา ของพระยาเวห์เพราะในค่ำคืนนั้นเราจะผ่านไปในแผ่นดินอียิปต์และเราจะปรากฏ และเราจะประหารลูกหัวปี ทั้งในแผ่นดินอียิปต์ ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ และเราจะพิพากษาลงโทษพระ พระทั้งหมดของอียิปต์เราคือพระยาเวห์ แต่เลือดตามบ้านที่เจ้าทั้งหลายอยู่นั้น จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกเจ้า เมื่อเราเห็นเลือดนั้นเราจะผ่านผ่านเว้นพวกเจ้าไปจะไม่มีภัยพิบัติเกิดแก่พวกเจ้าขณะที่เจ้าโจมตีแผ่นดินอียิปต์ ในวันนี้เป็นวันที่ระลึกถึง สำหรับพวกเจ้าให้เจ้าทั้งหลายฉลองเป็นเทศกาลเลี้ยงถวายเกียรติ พระยาเวห์ชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า พวกเจ้าจงฉลองเทศกาลเลี้ยงนี้และถือเป็นกฎถาวร พวกเจ้าจงกินขนมปังไร้เชื้อให้ครบเจ็ดวัน วันแรกหุงขจัดเชื้อให้สิ้นจากบ้านของพวกเจ้า ถ้าผู้ใดกินขนมปัง ใส่เชื้อตั้งแต่วันแรกถึงจนถึงวันที่เจ็ดจะต้องถูกตัดออกจากการเป็นคนอิสราเอล ในวันแรกนั้นให้มีการประชุมบริสุทธิ์ในวันที่เจ็ดก็ให้มีการประชุมบริสุทธิ์ ห้ามทำงานใดๆในวันแรกและวันที่เจ็ดนอกจากการจัดเตรียมอาหารให้ทุกคน รับประทาน พวกเจ้าจงถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เพื่อในวันนี้เองเราได้นำไพร่พลของเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงถือว่านี่เป็นกฎถาวรชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า ในตอนแรกวันที่สิบสี่เดือนแรก เจ้าทั้งหลายจงกินขนมปังไร้เชื้อจนถึงเวลาเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนนั้น ตลอดเจ็ดวันนั้นห้ามพบเชื้อในบ้านของพวกเจ้าเพราะถ้าผู้ใดเป็นขอไปครับถ้าว่าผู้ใดที่เป็นคนต่างด้าว ก็ดีหรือคนพื้นเมืองก็ดีกินขนมปัง ใส่เชื้อพวกนั้นจะต้องถูกตัดออกจาก ชุมนุมชนอิสราเอล ห้ามกินสิ่งใดที่ใส่เชื้อในที่อาศัยพวกเจ้าเจ้าจงกินแต่ขนมปังไร้เชื้อเท่านั้น แล้วโมเสสเรียกพวกผู้ใหญ่ของทนของคนอิสราเอลมาพร้อมกันสั่งว่าจงไปลูกแกะสำหรับครอบครัวของพวกท่านมาฆ่าเป็นลูกแกะปัสกาและเอาต้นสุหบหุสบ กำหนึ่งจมจุ่มในเลือดที่อยู่ในอ่างแล้วป้ายเลือดนั้นที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้างห้ามผู้ใดออกไปพ้นประตูบ้านของตนจนถึงรุ่งเช้า พระยาเวห์เสด็จไปผ่านเพื่อจะประหารคนอียิปต์เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเลือดที่วงกบประตูทั้งบนและด้านข้างทั้งสองข้างพระยาเวห์จะส่ง ผ่านเว้นประตูนั้นและจะไม่ ส่งให้ผู้สังหารเข้าไปในบ้านพวกท่านเพื่อจะประหารท่าน ท่านทั้งหลายจะถือคำสั่งนี้ให้มีการ ให้เป็นกฎถาวรของพวกท่านและของลูกหลานพวกท่าน เมื่อพวกท่านไปถึงแผ่นดินที่พระยาเวห์ประทานแก่พวกท่านตามที่ตรัสไว้แล้วพวกท่านจึงถือพิธีนี้ไว้ เมื่อลูกหลานพวกท่านถามว่าพิธีนี้หมายความว่าอะไร พวกท่านจึงตอบว่าเป็นการถวายสังฆบูชาปัสกาแด่พระยาเวห์ผู้ทรงผ่านเว้น บ้านของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์เมื่อพระองค์ทรงประหารอียิปต์แต่ โปรดไว้ชีวิตครอบครัวของพวกเราประชากรก็กราบลงนมัสการ และชนชาติอิสราเอลก็ไปทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชากับโมเสสและอาโรนภัยพิบัติสุดท้ายมรณกรรมของลูกหัวปีในเวลาเที่ยงคืนพระยาเวห์ ทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในแผ่นดินอียิปต์ ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ ผู้ประทับบนบัลลังก์จนถึงบุตรหัวปี ของนักโทษที่อยู่ในคุกมืด ทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัวฟาโรห์กับพวก ข้าราชการและคนอียิปต์ทั้งหมดตื่นขึ้นในตอนกลางคืน มีเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมากในอียิปต์ เพราะไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีคนตาย ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนให้เข้ามาเฝ้าในคืนนั้นตรัสว่าเจ้าทั้งสองกับชนชาติอิสราเอลจงลุกขึ้นและออกไปจากประชากรของเราไปนมัสการพระยาเวห์ตามที่ขอไว้ ขอไว้นั้นเอาฝูงแพะแกะฝูงโคของพวกเจ้าไปด้วยตามที่ขอไว้ ที่ขอไว้แล้วจงไปและอวยพรเราด้วย การอพยพ จากลาเมเสสถึงสุคต คนอียิปต์ก็เร่งรัดให้ชนชาตินั้นออกจากแผ่นดินโดยเร็วและพวกเขาพูดว่าพวกเราจะตายกันหมดแล้วคนอิสราเอลก้อนแป้งดิบที่ไม่ได้ใส่เชื้ออย่าง อ่างขยำแป้งใส่เชื้อกับอ่างขยำแป้ง ห่อผ้าใส่ผ้าแบกไปชนชนชาติอิสราเอลทำที่ทำตามที่โมเสสสั่งไว้ คือขอเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องนุ่งห่มจากคนอียิปต์และพระยาเวห์ทรงบันดาลให้ประชากรที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์ คนอียิปต์จึงใส่ สิ่งของตามที่ขอดังนั้นคนอิสราเอลจึงริบเอาสิ่งของต่างๆจากอียิปต์ ชนชาติอิสราเอลออกจากบ้านเมืองราเมเสสไปเมืองเมืองถึงเมืองสุคต สุคต เฉพาะ นับเฉพาะผู้ชายเดินเท้าได้ประมาณ หกแสน คนไม่รวมเด็ก มีคนชาติอื่นจำนวนมากติดไปด้วยพร้อมทั้งรวมถึงฝูงปศุสัตว์มหาศาล คือฝูงแพะแกะและฝูงโคพวกเขาเอาก้อนแป้งดิบ ซึ่งนำมาจากอียิปต์ปิ้งเป็นแผ่นดินขนมปังไร้เชื้อเหตุที่เขาไม่ใส่เชื้อ ก็เพราะถูกเร่งรัดให้ออกจากอียิปต์จึงไม่ทันเตรียมเสบียง ชนชาติอิสราเอลอยู่ในอียิปต์เป็นเวลา สี่ร้อยสามสิบ ปีเมื่อครบ สี่ร้อยสามสิบ ปี สี่ร้อยสามสิบ ปีแล้วในวันนั้นเองประชากรทั้งหมดของพระยาเวห์ก็เคลื่อนออกจากแผ่นดินอียิปต์ คืนวันนั้นเป็นคืนพระยาเวห์ที่ทรงคืนวันนั้นเป็นคืนของพระยาเวห์ที่ทรงเฝ้าดูเพื่อนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์และเป็นคืนที่ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้น ถือเป็นที่ระลึกถึงพระยาเวห์ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา คำแนะนำเกี่ยวกับพิธีปัสกาพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่ากฎเกณฑ์พิธีปัสกาดังนี้คือห้ามคนต่างชาติกิน ส่วนทาสซึ่งนายเอาเงินเข้าซื้อมาเพื่อให้ทาสนั้นเข้าสุนัตแล้วก็ให้เขากินได้ส่วนคนอาศัยลูกจ้างห้ามกิน หรือลูกจ้างห้ามกินปัสกานั้นได้เห็น ได้กินแต่ในบ้านห้ามเอาเนื้อไปออกนอกบ้านและห้ามนักและห้ามหักกระดูกของมัน ให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งสิ้นปฏิบัติตามพิธีนี้ถ้ามีคนต่างด้าวมาอาศัยอยู่กับเจ้า และต้องการปฏิบัติตามพิธีปัสกา ถวายพระยาเวห์ก็ให้พวกชายพวกนั้นถูกคนเข้าสุนัตแล้วจึงให้เขามาใกล้และปฏิบัติตามพิธีนั้นเขาจะเป็นคนเหมือนคนที่เกิดในแผ่นดินแต่ทุกคนที่ไม่ได้เข้าสุนัต จะกินปัสกาไปได้บทบัญญัติสำหรับคนพื้นเมืองและ และคนต่างด้าวซึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้าจะต้องเป็นอย่างเดียวกัน ชนชาติอิสราเอลทั้งสิ้นก็ปฏิบัติตามที่พระยาเวห์รับสั่ง มาแก่โมเสสและอาโรน ในวันนั้นพระเองพระยาเวห์ทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์โดยแยกเป็นขบวนขบวน เรามาต่อที่อพยพบทที่สิบสาม พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงถวายลูกหัวปีทั้งหมดแก่เรา คือทุกสิ่งที่ชนชาติอิสราเอลที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ สิ่งนั้นเป็นของเราเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ โมเสสจึงกล่าวแก่ประชาชนว่าจงระลึกถึงวันนี้ที่พวกท่านออกมาจากอียิปต์จากแดนทาสเพราะพระยาเวห์ทรงนำท่านออกจากที่นั้นด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ห้ามกินขนมปังไร้ขนมปังใส่เชื้อวันนี้ในเดือนอาบีบ พวกท่านได้ออกไปพระยาเวห์ทรงนำท่าน มาถึงแผ่นดินของคานาอันคนฮิตไทคนอาโมไรต์คนฮีไวต์ คนเจเดบูซึ่งเป็นแผ่นดินที่ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่านว่า จะยกให้ท่านมันเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมมีน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์พวกท่านจึงถือพิธีนี้ในเดือนนี้จงกินขนมปังไร้เชื้อเป็นเวลาเจ็ดวันและวันที่เจ็ดจงมีเทศกาลเลี้ยงถวายเป็นเกียรติพระยาเวห์จงกินขนมปังไร้เชื้อ ทั้งเจ็ดวันอย่าให้ขนมปังใส่เชื้อหรือให้เห็นเชื้อในทุก เขตของท่าน ในวันนั้นจงบอกบุตรของท่านว่าอย่าทำอย่างนี้เพราะเหตุที่ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำเพื่อข้าเพื่อข้าออกจากอียิปต์ สำหรับท่านพิธีนี้จะเป็นดั่งเหมือนเครื่องหมายที่มีของท่าน และดังเครื่องเครื่องเตือนใจที่หน้าผากท่านเพื่อ พระธรรมของพระยาเวห์จะได้อยู่ในปากของท่านพระยาเวห์ให้ทรงนำท่านออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ จากนั้นการทรงรักษากฎเกณฑ์นี้ตามกำหนดทุกๆปี การถวายลูกหัวปี เมื่อยาเวห์ทรงนำท่านไปยัง แผ่นดินอียิปต์ก็เห็นคานาอันที่ไร้ปฏิญาณได้กับท่านและบรรพบุรุษของท่านพระองค์ได้ ประทานแผ่นดินนั้นแก่ท่านทุกอย่างที่ออกจากครรภ์ครั้งแรกนั้นท่านจงแยกถวายแด่พระยาเวห์และลูกสัตว์หัวปีตัวผู้ถูกตัวที่เกิดจากสัตว์ให้ใช้งานของท่าน ก็เก็บเป็นของพระยาเวห์จงเอาลูกแกะ ไถ่ลูกหัวปีถ้าไม่ไถ่ ก็จงหักคอมันเสียจงไถ่บุตรชายหัวปีทั้งหมดของท่านและต่อไปนี้ และต่อไปภายหลังภายหน้าเมื่อบุตรของท่านจะมาถาม ทำไมจึงทำอย่างนั้นเจ้าจึงเล่าให้เขาฟังว่าพระยาเวห์ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ คือจากแดนทาสด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เมื่อพระทัยของฟาโรห์ดื้อไปไม่ยอม ปล่อยพวก พวกเราไปพระยาเวห์จึงทรงประหารลูกหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ เพราะฉะนั้นข้าจึงถวายข้าจึงถวายสัตว์ ตัวผู้ถูกทุกตัวที่ออกจากครรภ์ตั้งแต่แรกแต่แด่พระยาเวห์ แต่บุตรชายหัวปีทั้งหมดของข้าก็ข้าก็ไถ่ไว้พิธีนี้จะเป็นดังเหมือน หมายที่มีของท่านและดัง สัญลักษณ์ที่หน้าผากของท่าน เพราะพระยาเวห์ได้ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ เสาเมฆและเสาเพลิง เมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้วพระเจ้าได้นำพวกเขาไป ทางแผ่นดินของคนฟิลิสเตียแม้ว่าจะเป็นทางใกล้และพระเจ้าและพระเจ้าตรัสว่าเกรงว่าประชากรไปเผชิญกับสงครามพวกเขาจะเปลี่ยนและกลับไปยังอียิปต์ พระเจ้าทรงนำประชากรอ้อมไปทางเมืองทุรกันดารยังทะเลแดงชนชาติอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์มีอาวุธพร้อมทำสงครามโมเสสเอากระดูกของโยเซฟไปด้วยโยเซฟ ให้ชนชาติอิสราเอลสาบานเป็นมั่นเป็นเหมาะพระเจ้าทรงเยี่ยมเยียนพวกเขา พวกท่านอย่างอย่างแน่นอนและพวก ท่านจงเอากระดูกของเราไปจากที่นี่ด้วย พวกเขาออกจากเมืองสุคตไปตั้งค่ายที่เอธามซึ่งอยู่ที่ริมถิ่นทุรกันดารพระยาเวห์เสด็จนำทางพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆและในเวลากลางคืนด้วยเสาเพลิงให้พวกเขามีแสงสว่างเมื่อจะถึงเดินทางได้ทั้งกลางวันกลางคืนพระองค์ไม่ได้ทรงให้เสาเมฆในเวลากลางวันและเสาเพลิงในเวลากลางคืน คลาดจากเบื้องหน้าประชากรเลย อ่านพระคัมภีร์หนึ่งหนึ่งปีหนึ่งรอบมัทธิวบทที่สิบหก ข้อหมายสำคัญพวกฟาริสีกับพวกสะดูสีมาทดสอบ ทดลองพระองค์โดยขอให้พระองค์ทรงแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้เห็นพระองค์จึงตรัสกับตอบเขาว่า พอตกเย็นท่านทั้งหลายพูดว่าอากาศจะปลอดโปร่งเพราะท้องฟ้าสีแดงพอรุ่งเช้าพวกท่านก็พูดว่าวันนี้จะมีพายุฝนเพราะท้องฟ้าสีแดงและมืดครึ้มท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายยังรู้จักสังเกตและเข้าใจแต่หมายสำคัญแห่งกาลเวลานี้พวกท่านกลับไม่เข้าใจ คนในยุคชั่วร้ายและไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าชอบแสวงหาหมายสำคัญแต่จะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่เขาทั้งหลาย เว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยโยนาเท่านั้น และพระองค์ก็เสด็จไปจากพวกเขา เชื้อของพวกฟาริสีและพวกสดุ สะดูสี เมื่อข้ามฟากไปแล้วสาวกของพระองค์ลืมเอาขนมปังมาด้วยเมื่อพระเยซูตรัสกับ เขาทั้งหลายว่าจงสังเกตและระวังเชื้อ ของพวกฟาริสีและพวกสะดูสีให้ดีพวกสาวกจึงพูดกันว่าเพราะเราไม่ได้เอาขนมปังมาเพราะพระเยซูทราบถึง จึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่าน ทั้งช่าง พวกท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริงๆทำไมพวกท่านถึงพูดกับเรื่องกันเรื่องไม่มีขนมปังท่านยังไม่เข้าใจหรือพวกท่านจำไม่ได้หรือเรื่องขนมปัง ห้าก้อนกับคนห้าพันคนนั้นพวกท่านเก็บที่เหลือได้กี่ตะกร้า หรือขนมปังเจ็ดก้อน กับคนสี่พันคนนั้นท่านเก็บที่เหลือได้กี่กระบุงทำไมจึงไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้พูดกับท่านทั้งหลายเรื่องขนมปังแต่ให้ระวังเชื้อของพวกฟาริสีและพวกสะดูสีให้ดี พวกสาวกจึงเข้าใจว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสสั่งเขาทั้งหลายให้ระวังเชื้อแต่ให้ระวังคำสอนพวกฟาริสีและพวกสะดูสี คำประกาศยอมรับของเปโตรเกี่ยวกับพระเยซู เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองซีซารียาฟิลิปปีพระองค์ตรัสถามพวกสาวกของพระองค์ว่า คนทั่วไปพูดคำว่ามนุษย์เป็นใคร พูดคำว่ามนุษย์เป็นใครเขาทั้งหลายจึงทูลตอบ ทูลตอบว่าบางคนว่าเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมาแต่บางคนว่าเป็นเอลียาส่วนคนอื่นเรียกว่าเยเรมีหรือเป็นคนหนึ่งในบรรดาผู้เผยพระวจนะ และยาเวห์ตรัสกับพวก พวก และพระองค์ตรัสถามเขาทั้งหลายว่าแล้วพวกท่าน ว่าเราเป็นใครซีเมลซีโมนเปโตรตอบทูลว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระผู้ทรงพระชนม์อยู่ พระเยซูตรัสกับเขาว่าซีโมนบุตรโยนาเอ๋ยท่านก็เป็นสุขเพราะมนุษย์ไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้แก่ท่านแต่พระบิดา ของเราจะ เราผู้สถิตในสวรรค์คงโปรดเผยให้ทราบ เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้เราจะมอบลูกหลานเราจะมอบลูกกุญแจต่างๆแห่งแผ่นดินสวรรค์ให้ไว้แก่ท่านสิ่งใดที่ท่านกล่าวห้าม ในโลกสิ่งนั้นก็จะทูลกล่าวห้ามในสวรรค์และสิ่งใดที่ท่านกล่าวอนุญาตในโลกสิ่งนั้นก็จะได้รับอนุญาตในโลก พระองค์ทรงกำชับพวกสาวก ของพระองค์ไม่ให้บอกใครว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ พระเยซูพยากรณ์ถึงการสิ้นพระชนม์ และการคืน และการคืนพระชนม์ของพระองค์ตั้งแต่เวลานั้นพระเยซูทรงเริ่มเผย แก่บรรดาสาวกของพระองค์ว่าพระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและจะต้อง ทรงทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่และหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ แล้วทรงถูกประหารชีวิตและในวันที่สามพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ เปโตรจึงดึงพระองค์ออกมาและเริ่มว่า กล่าวพระองค์ว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นพระองค์เป็นผู้เป็นพระเจ้าและให้แก่การเช่นนี้เถิด กับพระองค์ไม่ได้ พระองค์จึงหันหน้าพระพักตร์ตรัสกับมดเปโตรว่าจงไปให้พ้นเจ้าซาตานเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเพราะเจ้าไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า แต่เจ้าคิดอย่างมนุษย์ พระเยซูจึงตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ว่าถ้าใครเห็นการติดตามเราควรปฏิเสธตนเองรับกางเขน ของตนแบกและตามเรามาเพราะว่าใคร ต้องการเอาชีวิตรอด คนนั้นจะเสียชีวิตแต่นยอมรับเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราแต่คนนั้นเสียชีวิตแก่ แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราคนนั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไรเราถ้าได้สิ่งของทั้งหมด ทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนหรือคนนั้นจะทำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา เพราะว่าบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยรัศมีของพระบิดา พร้อมด้วยบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์และพระองค์จะทรงตอบแทนคน ตามการกระทำของเขา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าในพวกท่านที่ยืนอยู่นี้บางมีบางคนยังไม่สิ้นยังไม่ลิ้มรสความตายจนกว่าจะได้เห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในราชอาณาจักรของพระองค์ จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันที่ยี่สิบห้ามกราคมอาเมน